โอ้ยดาวหันดักนี่นี่นี่บัว เนี่ย บัวจกนะครับงานนักเลงหลายนะ อุ้ย หันตูดให้บัวคิดอะไรเปล่า โอ้ยถอนเกียร์ได้หัวหน้าเกียร์สามแหม่
ถอนนกถอนให้ยัง
มีแนวผูกไว้ป่ะสัน เดี๋ยว เดี๋ยว เอา กินน้ำกันไปสองตัวนี่ โอ้ยดาวหันดักนี่นี่นี่บัว เนี่ย บัวจกนะครับงานนักเลงหลายนะ อุ้ย หันตูดให้บัวคิดอะไรเปล่า นิ่งนะดูจาก สีหน้าท่าทางปลง ไม่ค่อยกระวนกระวายเท่าไหร่ ฮะ เอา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  เอา เอา ตื่นตื่นอยู่นี่
ยินว่าไปเจอขาค่ายพลอยทองไหมนี่
ค่าขายอะไรครับ
เอา หาบัววันครับพลอยทองเด
อ๋อ
้ โอ้ยเนาะนู่นน่ะเนาะ เสียยัง
อืม ฮะ
เสียยังครับ
เสียค่าขาย
เขาบอก เมื่อนานบัววันไปรับพลอยทอง
เดี๋ยวให้กินอันนี้ก่อน เดี๋ยวสิพากลับนะครับ
สุก้าเคน
อะไรคือซูการ์เคน
ก็ไอ้ไง
ไอ้
อ้อย
อ้อยอ๋อ
โอ้ย
ดาวยังหันดากให้อ่ะนะ
อ่าดาวบัวครับดาวบัวครับงานเล็มกว่าดาว
เอองานแหลมกว่าเลยเว้ย ฝนทุกวันโอ้โหแค่กัดอ้อยยัง ดาวยังตื่นเลยอะ
แล้วไปไหนมาครับนี่
ไปข้างหลังกำลังจะไปข้างหน้าครับ
ยังไปใส่
เดินไปเดินไปข้างหน้า
เออทำไมคุณเป็นคนอย่างนี้อ่ะ ไม่เจอกันหน้ากันสองวันเนี่ย
คุณไปไหนไม่เห็นเลยสองวันเขาว่าไม่ไม่มาบ้านผมเลย
รู้ว่ายังไปเชื่อตาตัวอีอันนี้เลยควันไม่อยู่ควันนี่ก็บ้านนวล
แล้วคุณไปไหน
อยู่นี่เลยช่วยตาตัวย่างช้างเลยเมื่อวาน้
โอ เก่งมากเลย
วันนี้
ดูดูนะครับว่า
แต่ตัดหญ้ามาครับ
นิ่งไหมครับบัวบาน โอ้มาเทียบกันกับบักดาวกับจ้ำม่ำเหมือนกันนี่หว่าสองจ้ำม่ำเจอกันนะ ตอนนี้บัวบาน อยู่กับน้อง เอาอกเอาใจก่อนนะครับ
จริงเหรอ เอาก็ใจจริงเหรอ
อืม
ถ้าจะกินนี้ยืนนิ่งเลย
อืม
ถ้าจะกินนี้ยืนนิ่งเลย
ใช่เทเลอร์จะไปยังโมงนี่
ไม่ใช่
ว่าสิขี้เออเออเอาไปเล่นน้ำมั้งวะจ่าเดม
ไม่รู้เลย
ได้ไปเบิ้งโซ่ข่อยได้วะอยู่เมืองนั้นมีบ่เบิ้งให้แน่ถ่ายวิดีโอ
ไหน
บางมุมนี่ไหมมุมซ้ายนี่ไหม บางบางสี่เหลี่ยมน้ำนี่ไหม
มาถึงเนี่ยมีตังเขาลามเลย
โซ่สร้างข่อยเองนี่แหละ
แน่นอน
อาทิตย์ก็กลัวละแม่นหายแล้วบ่ เบิ้งให้ข่อยแน่
หายแล้วบ่ หายแล้วหายแล้ว
โซ่เส้นใหญ่เจ้ารักเลยเนาะ
หายแล้ว หายแล้ว เดี๋ยวสามชั่วโมงสิมาบอก
เย้ข้าวเดียวนี่ไหมเพื่อข่อยจะเอาสร้างไปเล่นน้ำ นิ่งนะครับบัวบาน ตอนนี้กำลังเสวนากับดาวอยู่เฮ้ยดาว มันคือนักเลงแต่ว่า เดี๋ยวถ้าโซ่อยู่ก็จะเอา บัวบานลองมาเล่นน้ำดูนะครับ
เฮ้ยมาไทย ถ้าเขามาไทยให้ติดเขาก่อน เขาที่บ่มีกำลังใจ
เย้
เออ
เออ อยู่ด้วยกันสองตัวแบบ มุมุมิมิก็เป็นนะ เออ ดาวเนียมง่ายเป็นมาดาว เออ ว่าเดี๋ยวเอาสร้างไปเล่นน้ำเข้าหนึ่งนี่ เขาจะเลือกคนแสดงบ่ จะเลือกช่างแสดงบ่ ดาวแสดงบ่เนาะ เออเออ เออ จบการเล่นแล้วครับ เฮ้ยผู้ใดอยู่เทิงหัวมึงบ่ดาวแต่ว่าบัว ว่าผิดเสียง <laughs> เออ แต่มันก็ง่ายไงเถอะวะ ใส่เวลาจักปี โอ้ยหาปีแล้วเว้ย แต่กูสิแข่งกับมึงบัวบาน เอา จ่าเอ็มนี่ไปสามชั่วโมงจริงวะนี่ เรายืนอยู่ตรงนี้ มาดูปฏิกิริยา บัวบานกับดาวอยู่ด้วยกัน
ไม่เห็น ได้ทางลามอยู่
ต่างรายุ่งเลย
อยู่มุมเหรอทางหน้าลงน้ำนี่เด็ดน้ำอยู่
พุ่มเลย
อมด น้ำยังไง
บงไหนบงนี่นี่
ฮะ
บงนี่นี่
วันไหน
นี่ไหม
ไหน
นี่ไหมซื้อนี่นี่ไหม
ฮะ
มองเขาสูบน้ำลงนี่ไหม
น้ำนะ
ฮะ
มันสูบน้ำ
เออ
ไหนอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวา
โอ้ อยู่นี่ก็โอ้ ไอเล็บเจ้าหาอะไรเคยเห็นไหมนี่ โอ้ถอนเกียร์ได้หัวหน้าเกียร์สามแหม่
ถอนนกถอนให้ยัง
ฮ่าฮ่า เราจะขี่รถเล่นกับใจครับวันนี้
อ่า
เออ
อ่า
เรามาจองที่ไว้นะครับ สำหรับปลูกบ้าน ค้าใครปลูกตรงนี้ กี่ไปกี่ไปกี่ไป โอ้โห
โซ่ครับ
นี่นี่นี่อยู่ฝั่งนู้น
ไหน ยังไปเบิ้งหวะ
นี่ดิ นี่ดิ
เออ
แมน
แม่นบ่
นี่แหละโซ่ข่อยนี่ไม่เชื่อนี่ใครว่าได้เจ้ามันรักของข่อยนี่
ไหน โอ้ ใส่สิบเคยหลักใครดอก
นี่ เห็นไหม จนสนิมกัดกินหมดแล้วนี่ เดี๋ยวพาบัวบานปะ พาบามาเล่น
ไปโลด
ดิ
ยังกลับเด้อยังกลับเด้อ
มา
อย่าสิไปในห้องท่านจริงจริงขอเรานี้ให้
ที่คอยหิ้วกันเขาดิ
ยังขอ
ข่อยเจ้าไปส่งข่อยอยู่นี่เข้านึง
บ่ยังกลับโลด
บ่ ข่อยสิลากรถเจ้าไปเล่นนี่เอา
เอา ผมปัญหาเอากุญแจรถไว้เลยวะ ได้นี่เฮ้ยได้ขึ้นรถก่อน อะไรเนี่ย
ยกหล่อล้างเลยปะ ฮะ
อืม
โอ้คิมบุกไหลครับ
แล้วอะไรอะไรวิ่งนำหน้าครับ
เพื่อนคุณไง
มันชื่ออะไรประตูบัวบาน
ฮะ ที่ประตูม
บัวลอย
บนลอยมาม่า
หวาน ไข่หวานนะ
ไข่ย้อย
ไข่ย้อยเหรอ
อ่า
นึกว่าไข่หวาน บัวลอยไข่ย้อยเอาคุณ
โอ้โหรถคุณนี่แบบแรงมากเลยนะมีแบบ
คุณเคยเห็นบัวลอยไข่ย้อยยัง คุณเคยเห็น
บัวลอยไข่หวาน เดี๋ยวเราไป ยืมตัวยู ตาเลินก่อน
โอเค ครับ อุ้ย เลย
เปเล่น
ต้อง
อยู่ตัวอยู่เลย จะเอาไป ผูกซากเขาหนึ่ง
ผู้ใดเอาบัวบานนำไปเลยนะ
แมนไป
แกเจ้าบุญประหยัดหรอก
พาบาบาไปเล่นน้ำครับ เอียง
อะไรไหม จะว่าอย่างเดียวเอาแต่ก็ดูดมแมวมันนึกว่าจะกินนะ
เอียง
เอาแต่ตัวไทยถึงเอา
กระดูกหมากระดูกหมา
ดม
กระดูกหมา
กระดูกหมา
อาหารหมา
แต่ขึ้นไปดมเหรอ
เริ่มมึง
เดี๋ยวเราจะพา บัวบานไป เล่นน้ำนะครับ บรรยากาศดีวันนี้ เอาบัว เอากล้วยให้บัวกินแล้วลักอ้อยไปสักอันสองอันครับ ครับจอมเสือลักอ้อยอยู่ครับ มาลูกมายางอแง
โจ้ไหน
นี่บังนี่มุมนี่แหละยาวอยู่
โอ้ย
พยายามจะเดินให้ทันเรานะ เดี๋ยวจะเอหลดอีกแล้ว เอ๊ะ เดินมาฝั่งนี้ครับ ต้องขอโทษด้วยครับกลับกล้องไม่ได้เพราะว่า มือหนึ่งก็ถืออ้อยอยู่ตรงนี้
โอ้ย
ไม่รู้ว่าเขาจะ จำน้ำได้ไหม เพราะว่า น้ำ น้ำขึ้นขึ้นก็เยอะมากนะตรงไหน มุมนี้ เพราะว่าตัว
โอ้ย
ผูกเลยกะ ปล่อยมาเล่นเลย
โอ้ย
โอ้ มันเคยมาเล่นอยู่เคยมาเล่นอยู่ ว่าหอด ท้องขับเนาะ เอาลูกเอา
นี่ นี่ดู เอา เอา
เอา
เอา
เดี๋ยวจะผูกให้ก็ได้ แป๊บนึงนะครับ